สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตก็ขอแนะนำโรงแรมนะครับ โรงแรมชื่อว่าโรงแรม Liz Lana House นะครับ ตั้งอยู่บนถนนอ่าถนนศรีภูมิซอยสามนะครับ ซึ่งโรงแรมนี้นะครับก็จะเป็นกลิ่นอายของความอ่าเป็นล้านนานะครับ ซึ่งห้องพักก็มีความน่ารักนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะครับ นี่ก็คืออ่าภาพของด้านในนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ราคาโรงแรมอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทต่อหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็มีซอยเล็กๆนะครับ เป็นกลิ่นอายของความเป็นไทยนะครับ บรรยากาศแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ในวันสมฝนพรำนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับคูเมืองเชียงใหม่ แล้วก็มองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามก็คือทัศนียภาพของดอยสุเทพนะครับ แล้วก็การสัญจรที่นี่ก็สะดวกสบายนะครับ สามารถอ่าจอดรถได้สะดวกแล้วก็ เอฟ ซี หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ สามารถมาพักที่นี่ได้อย่างสะดวกนะครับ แล้วก็มีรถตุ๊กๆ แล้วก็รถโดยสารนะครับ ผ่านตลอดเวลานะครับ แล้วนะครับก็ส่วนหนึ่งของโรงแรมนะครับ ก็จะมีร้านกาแฟซึ่งเมื่อเช้านะครับ โอ๊ตนั่งไลฟ์สดตรงนี้นะครับ อยู่ชั้นบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านกาแฟร้านนี้กันเลยนะครับ ในส่วนของโรงแรมนะครับ ก็จะเป็นมีความกลิ่นอายของความเป็นบ้านพักนะครับ เหมือนรีสอร์ทแล้วก็เป็นเกสต์เฮาส์ด้วยนะครับ อบอุ่นมากเลยนะครับ แล้วก็มีอ่าร้านกาแฟนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟแบบแนวไม้นะครับ มีเค้กด้วย ซึ่งที่นี่ก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ เล็กๆ น่ารักมากเลยนะครับ โอ้โห อันนี้ออกแบบน่านั่งเลยทีเดียวนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็มีให้ความเป็นร่มเงา แล้วมีความรู้สึก มีความรู้สึกเหมือนกับว่า อ่า เราอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ร้านกาแฟก็จะตกแต่งแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับที่โอ๊ตชอบร้านนี้อย่างหนึ่งนะครับ เคยมาแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ ร้านนี้นะครับ ก็แอบไปส่องห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่นี่นะครับ จะเป็นห้องน้ำแบบไม้นะครับ แล้วก็มีความสะอาดนะครับ คือส่วนตัวโอ๊ตแล้วนะครับ เวลาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ หรือว่าไปโรงแรมก็จะสังเกตห้องน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ก็น่านั่งนะครับ สามารถ นั่งเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็ ส่วนมากนะครับ Digital Nomad หรือว่า คนที่นะครับทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถมานำคอมพิวเตอร์ส่วนตัวมานั่งตรงนี้ได้นะครับ ก็ทางขึ้นตรงนี้ปรับปรุงใหม่นะครับ ตอนนั้นโอ๊ตมาไม่ใช่แบบนี้เป็นไม้นะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ ทำเป็นมีเป็นมุกนะครับ เป็นระเบียง ก็จะมีเมนูของเค้กนะครับ เมื่อกี้นะครับอ่าโอ๊ตได้ไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศดีมากเลยนะครับ แล้วก็เห็นฉากด้านหลังด้วยนะครับ เป็นกลิ่นอายของความเป็นเชียงใหม่ นะครับ ที่มีความร่มเย็นนะครับ โอ้โห ในอำเภอเมืองมีต้นไม้สักนะครับ อยู่ใจกลางเมืองแบบนี้นะครับ ให้ความร่มรื่นเหมือนกับปอดของเมืองเลยทีเดียวนะครับ แล้วทางร้านนะครับก็จะมีส่วนที่เป็น private นะครับ เป็นห้องแอร์ อีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่ง ลูกค้านะครับสามารถมานั่งตรงนี้ได้นะครับ ถ้าโอได้มีโอกาสได้มาร้านนี้อีกทีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ โอก็จะมานั่งด้านในบ้างนะครับเนาะจะได้เปลี่ยนบรรยากาศในการไลฟ์สดนะครับ หรือว่าการทำคลิปนะครับ ก็จะมีเสียงเพลงคลอเบาๆ แล้วก็เก้าอี้นั่งก็มีกลิ่นอายของความเป็น บ้านนะครับ cozy cozy นะครับ คือเขาอ่าได้ทำเป็นแบบกระจกเงาแบบนี้นะครับทำให้ห้อง เป็นเทคนิคนะครับ ในการทำให้ห้องนี้ดูกว้างขึ้นนะครับ บรรยากาศดีนะครับน่านั่งนะครับ ซึ่ง ลูกค้านะครับ สามารถนั่งตรงนี้นานๆได้นะครับ โดยไม่เบื่อเลยนะครับ ตัวโอ๊ตเองชอบนั่งตรงนี้นะครับ เพราะว่าสามารถมองวิวนะครับ ที่เป็น City Life หรือสังคมในเมืองได้นะครับ ก็จะมองเห็นท้องถนนนะครับ มีรถผ่านสัญจรไปมา อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้นะครับ โอ๊ตได้ไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าส่วนกาแฟนะครับของที่นี่ก็จะมีราคาประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า บาทนะครับ ขึ้นไปนะครับ ก็โอก็ได้ซื้อ ข้าวเหนียวมูนนะครับอ่ามาทานด้วยนะครับ ในส่วนของโรงแรมนะครับก็ สามารถเช็คอินได้นะครับแล้วก็ search ได้นะครับ ที่เว็บไซต์ Risk นะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับท่านไหนที่ชอบบรรยากาศร้านกาแฟนะครับก็หรือว่าอยากจะแนะนำโอ๊ตไปร้านกาแฟร้านไหน และ สำหรับ เอฟ ซี นะครับสายลุงพลท่านใดที่เปิดร้านกาแฟในจังหวัดเชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับสามารถ นะครับชวนโอ๊ตไปรีวิวให้ได้นะครับโอ๊ตจะรีวิวให้นะครับ ครับสำหรับใน ช่องของโอ๊ตนะครับก็จะพยายามให้มีความหลากหลายนะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงนะครับในเรื่องของการ ทำคลิปนะครับก็จะทำพยายามทำคลิปให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็รับชมโฆษณาของโอ๊ตให้จบด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เอฟ ซี สามารถนะครับให้กำลังใจติติงหรือแนะนำนะครับผ่านทางคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอ๊ต จะ รับฟังนะครับแล้วก็มาปรับปรุง ในคลิป ของช่องในเวลาต่อไปนะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์สดหน้าครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity